วันเด็กแล้ว พร้อมหรือยัง หนึ่งสองสาม หน้าที่ของเด็กไทยมีอะไรบ้าง เรามาร้องมานับไปพร้อมกัน รู้หน้าที่ทำความดีทุกวัน เด็กไทยวันนี้ทำได้แน่นอน ข้อหนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ข้อสองตั้งใจเรียนให้เก่งและขยัน
กิจกรรมวันเด็กนะครับสัญจรนะครับเพื่อน้องๆหนูๆนะครับ
เราจะบีบเธอแล้วนะ
ที่โรงเรียน บ้านวังเตยนะครับ วันนี้ก็จะมีอุปกรณ์นะครับ การเรียน นะครับที่มาบริจาค
ใช่ครับใช่ไม่ได้แพ้ทั้งคู่
ให้น้องๆหนูๆนะครับก็จะเป็นโต๊ะ
ปรับแพ้ทั้งคู่
และเก้าอี้นักเรียนนะครับ ก็มีจักรยาน
ปรับแพ้ทั้งคู่
ของขวัญอีกมากมายนะครับ ก็ซุ้มประตูชาวบ้านมาร่วม
ปรับแพ้ทั้งคู่นะ
นะครับทางคณะครูอาจารย์ก็มาร่วมกันมาเยอะแล้วก็เด็กๆก็เล่นกิจกรรมอย่างสนุกสนานนะครับ
ดูที่ใครจะเหนียวกว่ากัน
เดี๋ยวเราจะไป
หรือจะยอมแพ้ทั้งคู่
สัมภาษณ์ชาวบ้านนะครับ ว่ามีความคิดเห็นยังไงกับทีมงาน
เขาไม่ยอมกันจริงๆอ่ะ
นะครับ เบิร์ดวิโก้นะครับ หรือ คนเบื้องหลังแล้วก็ทีมงานอื่นๆอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลย
รวม
ครับผมนะ เดี๋ยวเราจะไปถามความคิดเห็นนะครับพี่น้อง
เด็กรวมก็เด็กรวม
ชาวบ้านวังเตยนะครับว่าจะ
ครูไม่เกี่ยว
คิดเห็นยังไงกับทีมงานนี้นะครับ
ครู
เป็นจิตอาสานะครับ มาช่วยในวันนี้นะครับวันเด็กสัญจรนะครับผม
เด็กรวมก็เด็กรวม
แม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดี
รู้สึกดีไหมนะ
เด็กน้องด้วยใช่ไหม
อันนี้เป็นปีที่2แล้วทีมงานที
เด็กน้อ่งเด็กไหน
ปีหน้ามาใหม่ได้นะครับ เดี๋ยวให้ทางโรงเรียนอะไรก็ขอไปเนาะแม่เนาะแม่กินข้าวยัง กินแล้วเนาะ
ให้รวยให้รวยให้ร่ำให้รวย
ครับผมครับผม
ให้
ครับผมสาธุครับแม่
ง่ายรวยยิ่งกว่านี้ให้รวย
ครับผมครับครับผมครับผมเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างครับเนาะความคิดเห็นรู้สึกดีไหมครับ รู้สึกดีไหมลูกได้ขนมยังเนี่ยตัวเล็กได้ขนมยัง วันเด็กนะครับไปเอาได้ไปหยิบได้นะลูกนะ ไปหยิบได้เลยนะครับทุกเดินหยิบได้เลยอยากอะไรหยิบเอาเลยลูกไม่เป็นไรนะฮะเอามาให้แล้วนะลูกนะ หยิบได้เลยเนาะอันนี้เป็นชาวบ้านที่นี่ใช่ไหมครับ อ๋อที่นี่มันเขตโรงเรียนนี่มันมีหมู่บ้านน้อยใช่ไหม ก็อยู่ห่างไกล รักษาไว้นะครับ เพราะว่าโรงเรียนมันก็ขยายเติบโตมาเรื่อยนะครับ แต่ถ้าเราโยนยุบแล้วมันก็จะเป็นที่เปล่าๆรัฐก็ยึดไป แต่ถ้าเรารักษาไว้ ถ้าชาวบ้านเราขยายออกมามันก็จะเจริญขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับผมครับครับผมครับครับ อันนี้ก็ ที่คณะครูอาจารย์นะครับ ที่ได้ทำ กับข้าวไว้รอทีมงานนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวบ้านนะครับ ที่มาร่วมงานวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง
ไม่น่าจะได้อ่านนะครับแล้วช่วยดูด้วยนะครับช่วยอ่านด้วยนะครับ
ตามโต๊ะต่างๆนะโต๊ะ ด้านกองฟางนะมีขยะทิ้งเต็มเลยไม่รู้ว่า
อันนี้ก็เป็นซุ้มก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ
ยังไงนะคะเดี๋ยว มันก็ต้องทำให้เด็กๆของเรา
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน่าอร่อยมากนะครับ
เสียเวลาเสียพลังไปเก็บนะคะ
ใครที่ได้รับประทานรับรองเลยถูกใจ
ให้เด็กเราเหนื่อยน้อยที่สุดนะฮะ
ใช่เห็นไหมตัวอย่างที่ดีเนี่ยเขาเก็บเศษลูกโป่ง
ใจแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นผู้ปกครองนะครับของเด็กๆนะครับ
ใครบอกเลย
ที่มาร่วมวัน
โอเคครับ
สุดยอดเลยนะให้
นี้นะครับ
สุดยอดเลย
รางวัลหน่อยให้รางวัลหน่อย
สุดยอดเลยเดี๋ยวคุณครูอาจารย์มอบรางวัลให้หน่อยนะครับ
อันนี้เป็นซุ้มขนมจีนสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ครับพี่
ยกของให้เลย
อันนี้ก็เจ้าเก่านะครับ
ยกของให้เลย
อร่อยอร่อยมาก
น้อง คนที่เก็บเศษลูกโป่งนะครับมาหาครูอาจารย์ด้วย
ขนมจีนอร่อยมาก สะเดา สะเดาอะไรนะแม่ไม่ค่อยขมนะ
เดินมาหาครูอาจารย์ด้วยลูก
ทานได้ทานได้ไม่ขม
มาหาครูอาจารย์ด้วยเดี๋ยวครูอาจารย์ให้รางวัล
มันจะออกมันๆหน่อยนะ ขมขมมันๆนิดนึงครับผม
ทีมงานถ่ายรูปไปด้วยนะครับ
อันนี้ก็เป็นพี่น้องผู้ปกครองนะครับเป็นซุ้มต่างๆนะครับ
ทีมงานถ่ายรูปไปด้วยนะครับ
ที่มาทำกิจกรรมวันนี้นะครับ
เขาเดี๋ยวมารับรางวัลคุณครูนะคะ
เดี๋ยวทีมงานถ่ายรูปไปด้วยนะครับทีมงาน
อันนี้มีแมสมาแจกด้วย แมสนะครับ
ถ่ายรูปน้องไว้ด้วยที่ทำความดี
ป้องกันไข้หวัด
สุดยอดเลยเนี่ยเป็นแบบอย่างที่
นะครับ
ไอศกรีมก็มีนะครับ
ดี
อันนี้ของพระอาจารย์เหรอครับนี่ ซุ้มไอศกรีม อันนี้ก็เป็นโรงทานอันนี้ก็เป็นที่บริจาค
เดี๋ยว ทีมงาน
อันนี้ของหน่วยงานอะไร
นะ ถ่ายรูปให้หน่อยครับ
ของหลวงพ่อโอ้สาธุหลวงพ่อที่เราไปถวายกับข้าวมาเมื่อกี้นี้นะครับ
น้อง เก็บ เศษลูกโป่งในสนาม
อ๋อท่านเหมาให้ใช่ไหมเลี้ยงเด็กๆโอ้ครับผมครับครับขอบคุณมากขอบคุณหลวงพ่อนะครับ
ช่วยดู เรื่องความสะอาดให้โรงเรียน อันนี้เป็นแบบอย่างที่ดีที่สุด
อันนั้นก็เป็นชาวบ้านนะครับ ที่มาร่วมนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
นะเป็นแบบอย่างที่น่ารักมาก
วันนี้ได้อะไรมาแจกเด็กๆบ้าง
นะครับน่ารักจริงๆ
ของเล่นค่ะ
ของเล่นโอ้เยอะแยะเลยครับ ของเล่นเยอะแยะพี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ครับผม อันนี้ทีมงานอะไรครับนี่
ขอบคุณนะลูกนะ
โก้สีแฟร์
ความดีจงรักษาต่อไปนะครับ
วีโก้สีแฟร์อ๋อปีที่แล้วก็มาใช่ไหมพี่ อ๋อมา ครับผมครับ ได้อะไรมาแจกเยอะแยะนะครับ ขนมนมเนยนะครับ พี่สวัสดีครับผม นี่ทีมงานอะไรเอ่ย
ตาคีค่ะ
ตากีนครสวรรค์อ๋ออันนี้เอาอะไรมาแจก
หมาล่าค่ะ
โอ้
หมาล่าหมาล่า
ดูครับดูครับน่าอร่อยน่าอร่อยมากเดี๋ยวมาลองเดี๋ยวมาลองนะครับ
เด็กนอกนะครับเด็กนอกเด็กนอก
โอ้นี่ก็ทีมงานปิ้งย่างนะครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับที่มาช่วยกันครับผมครับ
นอกมีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมแล้วนะครับ
ชาวบ้านก็มาต่อคิวกันนะครับ
เด็กนอกมีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมแล้วนะครับก็ใช้โอกาส
อันนี้ทีมงานเฟรนช์ฟรายนะครับ
เดินให้เต็มที่นะ
สวัสดีครับพี่
ใช้โอกาสเดินให้เต็มที่เลย
อันนี้ทีมงานอะไรเอ่ย
ใครยังไม่ได้ลูกโป่งเด็กนอก
วีโก้สี่แควร์ค่ะ
อ๋อโก้สีแฟร์ได้อะไรมาแจกวันนี้
ครับเรียนเชิญ
เป็นไฟ
เฟรนช์ฟรายโอ้เฟรนช์ฟรายอร่อยนะครับเชิญชวนได้เลยนะฮะใครที่อยากมาชิมมาลองได้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น หน่วยงานเป่าโป่งนะครับกิจกรร
ดูช่วยเก็บขยะ
มน้องๆหนูๆนะครับ ก็เป็นพี่เบิร์ต
ดูช่วย
แล้วก็คนเบื้องหลังพี่นิตยา
พวกเราช่วยกันลูก
มีคนเบื้องหลังเรานะครับพี่
เราช่วยกัน
ก็กำลังพาน้องๆหนูๆเล่นกิจกรรมนะครับ ครับผม
ที่เขาวางไว้เป็นตอไม้นะเอา
อันนี้ก็เป็นทีมงาน
จอบเดินขึ้นไปแล้ว
เบิร์ดวีโก้นะครับเบิร์ดวีโก้ยืนอันนี้สัมภาษณ์เมีย เบิร์ดวีโก้
โอเคโอเค
อะไร ได้อะไรมาแจกบ้าง
ค่ะ
ขนม
เยอะแยะเลย
โดนัทของเล่น มากมายโอ้ตุ๊กตาด้วยไหม อันนี้ของอ๋อทีมงานอ๋อ เอ้ยเยอะเยอะนะครับ เด็กมีประมาณ20เด็กมีประมาณ20คนนะครับ เราขนมมาถือว่าเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวพิยุทธไปนี่ต่อเลยเป็นไงบ้าง
วันนี้ก็สนุกดีค่ะ
ปีแรก
วันนี้สนุกดีแล้วก็
ต้องไปเล่นกิจกรรมเด็กๆนะ
ใช่ค่ะเราต้องไปเล่นกิจกรรมกับเด็กๆวันนี้เด็ก
อ่า
ๆ ก็น่ารักมากเลยค่ะ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ
ใช่ไหมโอเคครับผมครับผม อันนี้ทีมงาน มาด้วยกันนะครับ จากนวนคร
ค่ะสวัสดีค่ะ ทีมงานนวนครนะคะ วันนี้มีหนมมาแจกเด็กๆเยอะนะคะคัพเค้กขนมกินเล่นก๊อบแก๊บแล้วก็มีกิจกรรม
ไปเล่นกัน
นะคะ ยังไม่ได้ไปเล่นเลยค่ะ เตรียมตัวไว้แล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้ไปเล่นเลยค่ะ
โอเค พร้อมนะเดี๋ยวพาน้องๆเล่น
รอแป๊บนะคะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นทีมงานช่างภาพนะครับ ก็คือพี่บุญช่วยนะครับ
สวัสดีครับผม
รู้สึก เป็นไงบ้าง
ก็เหมือนเดิมครับวันเด็กทุกปีต้องมาทุกปีครับ แจกของให้เด็กไม่หมดไม่กลับครับ
ไม่หมดไม่กลับเรากลับ
เรากลับครับ
<laughs> เป็นไงบ้างพี่ อันนี้อะไรนะไอ้หำอะไรนะ
เอายังไงก็ได้ให้เขา
น้อยแซงโรดครับ
เหยียบเราได้ยากที่สุดแต่ห้าม
นะครับทีมงานพี่เขาก็มาช่วยเหมือนกันนะพี่นะ
เอาขึ้นสูงกว่า
ครับ
เป็นไงบ้างรู้สึก
ประคอง
ดีใจครับที่ได้
ดีเนาะ
จะยกขา
แจก
ใจ
ก็ได้ทำไง
ของเด็ก
ครับผม
ก็ได้
เดี๋ยวปีหน้ามากันเยอะกว่านี้ครับผมช่วยกันช่วยกันนะ
ให้ เขาเหยียบลูกให้เขาเหยียบเราได้ยากที่สุด
จริงๆทีมงานมีหลายสายนะครับ แต่มันก็แบ่งแยกๆกันทำหลายสายแล้วพี่ด้วยเนาะ
ยกขาก็ได้ ไม่ได้ผิดกติกา
พี่ช่วยรู้ดีโอเค มาเดี๋ยวพี่ยุทธกระเป๋าไปก่อน
งั้นไม่ได้เลยติดเลย
พี่สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พี่ทีมงานอะไรเอ่ย ไม่มีทีมงานแต่มาบริจาค อันนี้พี่อะไรครับ พี่อะไรนะมาจากไหนครับพี่ มาไหนนะ อ๋อแต่ก็ มาช่วยเด็กๆบริจาคเด็กๆเนาะขอบคุณมากครับพี่ครับผมครับครับผมที่มาร่วมกันนะขอบคุณมากครับผมครับ ขนมนมเนยนะครับ
ยกขาได้นะ
น้ำดื่ม
ขายกได้เลยทำไงก็ได้
น้ำส้มนะครับเย็นชื่นใจขอบคุณมากครับพี่
ให้เขาเหยียบเราได้ง่ายที่สุด
แม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
แล้วเราหลอกล่อเขาก่อน
อันนี้ทีมงานอะไรแม่
อันนี้ของมาเจ้าของนุ่นดำดงอ่ะ
ของมาจากไหนนะแม่นะ
เอา
ลิเกดำดงอ่ะ
ใคร
ฮะ
ยังไม่ได้เขย่า
นุ่นดำดงอ่ะ
แตกแล้วใครอ่ะ
น้ำดง อันนี้เป็นชาวบ้านมาช่วย
ออกไปก่อน เอาลูกโป่งใหม่เลยนะ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอันนี้ได้มาแจกน้องๆหนูๆนะครับขอบคุณมากครับแม่ครับครับผมครับ แม่สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับอันนี้ทีมงานอะไรเอ่ย มาช่วยที่เป็นหมู่บ้านนี่ไหม มาช่วยน้องๆหนูๆเนาะโรงเรียนเราเนาะ รักษาไว้นะ โรงเรียนเรารักษาไว้เพราะว่าถ้ามันขยายมาเนี่ย ถ้าเราโดนยุบแล้วมันก็จะเป็นรัฐธรรมดามันก็จะเป็นที่หลวงธรรมดาแต่ถ้าเรายังรักษาไว้อย่างน้อยชุมชนเราขยายมาเราก็จะมีให้เด็กๆได้เรียนใกล้ๆไม่ต้องเดินทางไกลเดินทางไกลไม่ปลอดภัยแน่นอนนะครับครับผมครับพี่ขอบคุณมากครับผมครับ กาแฟสวัสดีครับผมสวัสดีครับ <laughs> เป็นไงลูกมาไหนมาเต็มทีมงานอะไรเอ่ย ฮะจากทีมงานไหน
คนว่างหลัง
คนเบื้องหลังอ๋อพี่นิตยาอ๋ออันนี้หลานลูกสาวพี่นิดลูกสาวพี่นิดนะครับโอเคครับผม
เอากระจายตัวออกกระจายตัวออก
คนที่
กระจายตัวออก
อะไรนะติดต่อประสานงานต่างๆนะครับทีมงานต่างๆมาช่วยกันนะครับพี่นิตยานะครับคนที่พาน้องๆเล่นกิจกรรมอยู่โอเคครับผม
กระจายตัวออก เอาอยู่กันเป็นกระจุก
สวัสดีครับปีที่แล้วมาไหม ปีที่แล้วมาไหมเนี่ยมานะจำได้อยู่ปีนี้เป็นไงบ้าง
ค่ะก็
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เอา
ยิ่งกว่าเดิม
พร้อมแล้วก็
อร่อยกว่าเดิม
เริ่ม
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับครับผม
เอาใครแตกแล้วออก
อันนี้ก็เป็นพิซซ่านะครับก็
แตกแล้วออกเลย
ทางหลังเราก็เด็กๆเล่นกิจกรรม
แตกออกเลยแตกออกเลย เอาใครแตกออกเลย
นะครับ เป็นกิจกรรมที่
เอาสามแล้วสี่แล้ว
ทีมงานเราพาเล่นนะครับ เพื่อรับของรางวัล
สี่คนแล้วเอาห้าคนแล้วออก
นะครับ
ใครแตกออกเลยใครแตกออกเลย ใครแตกออกเลย ออกเลยออกเลยออกเลย
ข้อห้ากตัญญูไม่ลืมบุญคุณใคร ข้อหกประพฤติดีดีมีน้ำใจ แบ่งปันปันไปยัน ข้อสามเชื่อฟังพ่อแม่ครูอาจารย์เติบโตอย่างดี มีอนาคตไกล รู้หน้าที่มีวินัย เด็กไทยยุคใหม่ ทำได้ทุกคน ทำความดีเริ่มที่ตัวเรา
ให้ทีมงานเนี่ยได้ถ่ายภาพว่าเด็กๆได้ขนมไปเยอะขนาดไหนนะคะ ทีมงานจะนำภาพอันเนี้ย ไปให้ ผู้ใหญ่ใจดีท่านอื่นที่ท่านไม่ได้มานะคะ จริงๆแล้วท่านอยากมาแต่ติดภารกิจมีภาระแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งกลับนะ อย่าเพิ่งออกจากวงตรงนี้ไปนะคะ ให้มาอยู่ตรงกลางเพื่อถ่ายรูปก่อน นะคะ เพราะว่าคนที่เขาบริจาคมาให้น่ะ มีหลายทีมหลายสายนะคะ เดินกี่รอบแล้วไม่รู้เนี่ยครูก็จำเป็นถุงนะคะ มีถุงเสริมให้ เนี่ยดูสิ ที่ไหนทำได้แบบนี้นอกจากทีมงานวันเด็กสัญจรนะคะ ทำไม น้องเฟรมไม่เดินแล้วเหรอ พอแล้ว น้องเฟรมไม่เดินแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ เห็นพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครอง
บอกคุณครูด้วยพี่ๆกระซิบมาบอกว่า ไม่ลืมครับไม่ลืมรับรองว่า โรงเรียนสาลี